ครับ สวัสดีครับ ผมนายนิมิตวงศ์จินดานะครับนายอำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้อยากจะนำเรียนเกี่ยวกับผลของการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการขยะนะครับ ซึ่งในพื้นที่ของอำเภอบางสะพานน้อยของเรานะครับ ก็มีหน่วย ดำเนินการจัดการเรื่องขยะอยู่ทั้งหมด 6 หน่วยนะครับ ก็คือมี 5 อบตนะครับ 5 องค์การบริหารส่วนตำบลกับ 1 เทศบาลนะครับ สำหรับ ตำบลนะครับที่ประสบผลสำเร็จนะครับในการจัดการขยะหรือธนาคารขยะที่เราดำเนินการกันอยู่นะครับ ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลปากแพรกนะครับ ที่สามารถที่จะบริหารจัดการขยะ แล้วก็เป็นตำบลต้นแบบนะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ ในเรื่องของการจัดการขยะ สำหรับรายละเอียดในการดำเนินการจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ ได้รับชมในลำดับถัดไปครับ
สวัสดีครับ ผมสถาพร นุกิจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากแพรกนะครับ ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกโดยตรงจากพี่น้องประชาชนเมื่อปีพ.ศ. 2547 นะครับ ก็ได้ดำเนินการบริหารการแก้ไขปัญหาขยะ ภายในเขตพื้นที่ตำบลปากแพรกนะครับ ก็ เป็นระยะเวลาติดต่อกันหลายสิบปีนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ประชุมทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องปัญหาขยะในพื้นที่นะครับ ให้มีการคัดแยกนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ หลังได้กำจัด นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ว่าเป็นขยะที่ว่าสามารถจะเอามานำรีไซเคิลได้นะครับ ก็จะมีการ รวบรวมแล้วก็ไป ทอดผ้าป่าขยะทุกๆปีนะครับ เงินที่ได้จากการทอดผ้าป่าขยะ ก็จะนำไป ให้กับมอบให้กับ กองทุนเกี่ยวกับเรื่องเด็กนักเรียนนะครับ ในพื้นที่ตำบลปากแพรกนะครับ ก็ทุนหนึ่งก็ประมาณ 1,000 บาท ปีๆก็ได้ประมาณ 20 ทุนนะครับทำกันติดต่อกันมาเป็นเวลา ระยะ 10 กว่าปีนะครับ แล้วก็มาปี 64 เราก็ได้ ยกฐานะเป็นกองทุนขยะเพื่อการศึกษาขึ้นนะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการ กองทุนขยะนะครับ ก็ทำต่อเนื่องมานะครับ และปัญหาขยะของเราก็อย่างน้อยก็ได้ รับการคัดแยกนะครับ ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับ ช่วยกัน คัดแยกขยะและก็นำขยะมาบริจาคนะครับ ให้กับ การโครงการทอดผ้าป่าปีหนึ่งสองครั้งนะครับ ก็ทำติดต่อกันมาก็ หลายปีนะครับ
ธนาคารต้นแบบ องค์การบริหารส่วนตำบลปากแพรก โดยองค์การบริหารส่วนตำบลปากแพรกมีทั้งหมด 6 หมู่บ้าน จำนวนสมาชิกที่ร่วมโครงการ 100 คน จำนวนเงินที่ขายได้ต่อเดือน เดือนละ 1,400 บาท และจำนวนขยะที่ขายได้ต่อเดือน เดือนละ 1,500 กิโลกรัม โดยจำนวนเงินที่ขายได้ต่อปี ปีละ 12,000 บาท โดยจำนวน 6 หมู่บ้าน มีดังนี้ 1. หมู่ 1 บ้านดอนจวง หมู่ 2 บ้านปากแพรก หมู่ 3 บ้านหนองห้วยผาก หมู่ 4 บ้านทุ่งกระโตน หมู่ 5 บ้านแขก และหมู่ 6 บ้านทุ่งสะท้อน โดยมีการร่วมมือของผู้นำชุมชนและประชาชนที่มีการร่วมกิจกรรมของธนาคาร ทุกขั้นตอนเริ่มศึกษาดูงาน ร่วมฝึกอบรมการจัดการขยะในชุมชน ทุกใจร่วมกันมีความสามัคคี ด้วยจะมีผู้นำชุมชนและคณะกรรมการ ผู้นำและคณะกรรมการเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทักษะประสบการณ์ มีความเสียสละและรับผิดชอบในการปฏิบัติงาน ในการบริหารจัดการเปิดโอกาสให้สมาชิกและคณะกรรมการได้มีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ และแสดงความคิดเห็นร่วมในการบริหารจัดการที่ยืดหยุ่น โดยหน่วยงานภาคภาคีเครือข่ายที่ให้โอกาสสนับสนุนทั้งภายในและภายนอกได้แก่ นายอำเภอ อบต.ปากแพรก สำนักงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม รพ.สต.บ้านดอนจวง ได้ให้การสนับสนุนวัตถุอุปกรณ์ ประกอบไปด้วย ถังคัดแยกขยะ ตะกร้าพลาสติก ถังน้ำหมัก กากน้ำตาล และเป็นวิทยากรในการฝึกอบรม ซึ่งในการนี้ธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลปากแพรกได้มีสวัสดิการทุนการศึกษา ให้แก่เยาวชนที่เป็นนักเรียนยากจนเรียนดี